มานะครับวันนี้นะครับมาเริ่มกันที่ฉากทองคำนะครับ ฉากทองนะครับหลังทองคำก่อนเลยนะครับนะครับระดับแรกเลยนะครับ วิธีการดูนะครับ ล็อกเก็ตเนี่ยนะครับจะต้องมีความคมชัดนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเขียนคำว่าพระมหาปลอยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับแบบนี้เนี่ย ให้สันนิษฐานไว้เลยนะครับว่าเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับแบบนี้คือจะเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกอย่างแน่นอนนะครับ ลักษณะเนี่ยนะครับดูฉากทองด้านหลังนะเห็นไหมครับ ฉากทองเนี่ยนะครับจะบ่งบอกได้เห็นได้ชัดเลยนะครับผ้าข้างหลังเนี่ยเป็นทองคำ นะครับ พลิกมานะครับสำหรับใครที่นะครับเข้ามาเก็บหรือเข้ามาศึกษาใหม่เนี่ยนะครับดูลักษณะนะครับภาพเนี่ยล็อกเก็ตนะครับไม่ว่าจะเป็น ของหลวงพ่อไหนก็แล้วแต่นะครับล็อกเก็ตเนี่ยนะครับความคมชัดจะต้องมีนะครับความคมชัดนะครับลักษณะนะครับเห็นไหมตัวหนังสือทุกอย่างเนี่ยจะต้องติดคมชัดนะครับทรงสีเนี่ย ของตัวล็อกเก็ตนะครับจะไม่เพี้ยนนะครับจะต้องไม่เพี้ยนนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ ใบหน้าติดคมชัดเห็นไหมครับฉากทองเนี่ยดูแบบหยิบขึ้นมาเนี่ยคือดูแบบง่ายๆแท้ตาเปล่านะครับ อย่างอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นหลังทองคำแท้นะครับจำนวนการจัดสร้างอย่างที่ผมได้บอกไปสร้างแค่29อันเท่านั้นนะครับโค้ดเนี่ยนะครับ ของทองคำเนี่ยกับเนื้อเงินเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยตรงนี้นะครับจะตอกเหมือนกันนะครับแต่โค้ดเนี่ยจะเป็นคนละตัวกันนะครับกับหลังทองเหลืองหลังฝ้าบาทนะครับขออภัยด้วยหลังฝ้าบาทนะครับเนี่ยเห็นไหมครับทองคำจะต่อโค้ดด้านบนนะครับด้านซ้ายมือด้านขวามือเป็นตัวนะนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเลข number นะครับ อย่างนี้นะครับลักษณะรอยจารของพระอาจารย์ยุคต้นๆนะครับนี่คือลายมือของพระอาจารย์นะครับ เห็นไหมครับลักษณะนะครับจะดูง่ายมากคือแบบนี้นะครับคือเนื้อข้างหลังเนี่ยจะเป็นแผ่นทองคำแท้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ไปต่อกันนะครับนี่ลักษณะอันที่2นะครับอันนี้นะครับตัวฉากเนี่ยพี่ๆเห็นไหมครับ ด้านขวามือผมเนี่ยจะเป็นฉากทองคำนะครับอันนี้จะเป็นฉากหลังเงินเห็นไหมครับลักษณะนะครับลักษณะแผ่นด้านหลังฉากด้านหลังเห็นไหมครับด้านขวามือผมเนี่ยคือจะออกเป็นฉากทองเลยนะครับแต่ถ้าเป็นหลังเงินนะครับ ฉากด้านหลังของเขาเนี่ยเห็นไหมครับจะออกไปทางสีส้มๆเหลืองๆนะครับลักษณะก็จะแยกกันแบบได้ง่ายชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ดูอย่างองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับหลังเงินเนี่ยนะครับพลิกมาเนี่ยเห็นไหมครับโค้ด ตำแหน่งเห็นไหมครับตอกตัวเดียวกันนะครับตำแหน่งที่เดียวกันนะครับนี่3ตัว ลักษณะเห็นไหมครับโค้ด number นะครับเนี่ยโค้ด2ตัวเนี้ยนะครับเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับเงินกับทองนั่นเองนะครับนี่ นะครับลักษณะอย่างที่ผมบอกนะครับวิธีดูก็ดูอย่างที่ผมบอกเลยนะครับพยายามจำฉากด้านหลังสีนะครับ แล้วก็ความคมชัดเนี่ยล็อกเก็ตนะครับที่สำคัญเลยคือต้อง นะครับต้องมีความคมชัดเท่านั้นนะครับมีความคมชัดเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังเงินนะครับเป็นหลังเงินนะครับ มานะครับหลังเงินผ่านไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นฉากสีฟ้าเห็นไหมครับลักษณะนะครับข้างหน้าเขียนมหาปอยเหมือนกัน นะครับจะเป็นฉากสีฟ้าลักษณะการดูของล็อกเก็ตนะครับดูเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ให้จำสีนะครับแล้วก็ฉากเห็นไหมครับเราจะได้แยกได้ว่าฉากสีนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อย่างด้านหลังองค์นี้นะครับเห็นไหมครับโค้ดเนี่ยตอกตำแหน่งเหมือนกันนะครับแต่จะมีโค้ดแค่ตัวเดียวเห็นไหมครับ แล้วโค้ดเนี่ยจะเป็นโคโลโตกับหลังเงินกับหลังทองเห็นไหมครับของเขานี่จะมีอักขระอยู่ด้านในนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินกับหลังทองคำเนี่ยจะไม่มีนะครับ นะนี่แล้วก็จะเป็นรอยจานของท่านพระอาจารย์นะครับแล้วก็จะเป็นเลข number ตอกอยู่ด้านหลัง นะครับพอตอกอยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดู2อันนะครับจะมีแบบจาน นะครับกับแบบไม่จานนะครับนี่ นะแบบไม่จานก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับยังไม่หมายถึงว่ายังไม่มีลายเซ็นด้านหน้านะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยมีรอยจานเหมือนกันนะครับ นะครับ คือล็อกเก็ตเนี่ยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับล็อกเก็ตเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักการที่ดูไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสุดท้ายนะครับเป็นแบบสุดท้ายก็คือจะเป็นฉากเหลืองนั่นเองนะครับ เป็นฉากเหลืองนั่นเองนะครับพลิกด้านหลังมาเนี่ยนะครับลักษณะการต่อโค้ดเนี่ยนะครับก็จะเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับ เป็นโค้ดตัวเดียวกันแบบนี้นะครับฉากแบบนี้เนี่ยนะครับบางคนอาจจะจำสับสนว่าเฮ้ย เป็นฉากทองหรือเปล่าฉากเงินหรือเปล่านะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับถ้าหลังเงินเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นฉากเดียวกันนะครับแต่ถ้าพลิกหลังมาเนี่ยจะบ่งบอกได้นะครับ เห็นไหมครับลักษณะการต่อโค้ดนะครับตำแหน่งเนี่ย ด้านบนเนี่ยอาจจะเหมือนกันแต่โค้ดเนี่ยคนละตัวนะครับ แล้วก็หลังเงินกับหลังทองคำเนี่ยจะมีโค้ดทั้งหมด3ตัวนั่นเองนะครับวิธีการแยกง่ายๆนะครับแยกกันง่ายๆเลยนะครับ แล้วข้างในนะครับข้างในเนี่ยก็จะมีบรรจุผงอิทธิเจนะครับหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีเกศานะครับ แล้วก็มีโรยผงตะไบมวลสารของ ท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์นั่นเองพวกจีวรเนี่ยก็จะมีอยู่ผสมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูละกันนะครับว่าผงด้านหลังเนี่ยนะครับที่เขาเอาแผ่นนี้มาปิดอะว่าข้างในเนี่ยมีมวลสารอะไรบ้างนะครับ มีมวลสารอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ล็อกเก็ตเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นอย่างเป็นรุ่นอื่นเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นที่ต้องบอกก่อนว่าล็อกเก็ตของพระมหาสุรศักดิ์เนี่ยนะครับ ถามว่ามีออกมาหลายแบบนะครับแต่ถ้าแบบที่แบบนิยมกันเลยเล่นกันแบบราคานะครับ หาซื้อหากันเนี่ยหลักหลายๆพันถึงหลายๆหมื่นเนี่ยก็จะเป็นล็อกเก็ตแบบนี้นะครับจะเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับมหาปอยนะครับก็จะมีหลังเงิน นะครับหลังทองนะครับแล้วก็จะเป็นหลัง ฝาบาทนะครับนี่ แล้วผมจะอธิบายแบบนี้ให้อีกฟังอีกหนึ่งอย่างนะครับ พี่เห็นรอยด้านหลังไหมครับที่เป็นรอยสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่คือเกิดจากการนะครับ ตอนเป็นรอยลวดตอนทำกระไหลนะครับตอนชุบกระไหลลงไปนะครับตอนชุบกระไหลลงไปเนี่ยก็จะมีรอยลวดเนี่ยเห็นไหมครับอยู่นะครับ แล้วลักษณะเนี่ยตอนที่นะครับข้างหลังเนี่ยก็จะมีทั้งอันที่เป็นรอยกับไม่เป็นรอยเพราะว่านะครับมีทั้งเนื้อฝาบาทที่ไม่ได้ชุบนะครับกับฝาบาท กระไหลทองนั่นเองนะครับคิดง่ายๆแต่ส่วนมากที่เจอนะครับที่เจอเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นรอยแบบนี้ทั้งหมดนะครับบางคนสงสัยว่าข้างหลังเนี่ยคือรอยอะไรนะครับก็เป็นรอยตอนทำชุบกระไหลนั่นเองนะครับบางอันเนี่ยก็มีนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อฝาบาทเพียวนะครับไม่มีการชุบกระไหลทองก็จะไม่มีรอยนี้นะครับจะไม่มีรอยนี้ นะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับก็นะครับ ใครนะครับมีนะครับอยากแบ่งบูชานะครับหรือนะครับต้องการบูชาเนี่ยก็ติดต่อทางเราได้นะครับ ติดต่อทางเรามาได้วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ Facebook นะครับหมูดอูดและร้านพระเครื่องหมูดอูดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง LINE แอดนะครับเบอร์โทรนะครับทุกอย่างไว้อยู่ในใต้คลิปละกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการติดตามใน EP ต่อไปว่า เรานะครับจะ มาสอนดูนะครับหรือนะครับ มาบอกวิธีการแยกบล็อกยังไงนะครับในสายพระมหาสุรศักดิ์นะครับก็วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ